ต่อไปชาววัน
ต่อไปวันศุกร์นะครับ
วันศุกร์ อ่ะครับชาววันศุกร์นะ
วันศุกร์นี่ถามมาก่อนเลยมีโชคลาภทางการเงินไหมคะ
โอเคเอาเดี๋ยวจัดให้ครับวันศุกร์นะตั้งจิตไปพร้อมกันนะครับสื่อมาที่มือผมนะสำหรับชาววันศุกร์
นะฮะ ครับวันศุกร์
สาธุค่ะให้คำนวันจันทร์วันพฤหัสสำเร็จและเป็นจริงทุกประการค่ะโอเค ชาววันศุกร์นะตั้งจิตไปพร้อมกันนะครับแล้วสื่อมาที่มือผมนะ ดูซิเป็นยังไงบ้าง
สิบไปนะครับอาจารย์
ครับ
นะครับคนเกิดวันศุกร์นะครับไหนไล่ดูนะครับมีเยอะเลยนะฮะวันนี้ นะคุณสุราลักษณ์นะครับ
โอ้อาจารย์
ครับ
คนทุกวันนี้ได้ใบนี้หมดเลยเนาะ
ก็แปลว่า
สัปดาห์นี้คือ
รัฐรัฐบาลก็จะให้อะไรหรือเปล่าเนี่ยเขาจะมีข่าวดีมาให้หรือเปล่า
เดือนนี้ผมว่าคุณจะต้องได้อะไรบางอย่าง
ฮะ
ถือว่าสำเร็จเลย
ครับ
มันขึ้นด้วยอาจารย์ ชาววันศุกร์นะครับเด่นเรื่องของคนรักมาก
ครับ <laughs> เดี๋ยวเลเวอร์ขึ้น
The Lover ขึ้นเลยเกี่ยวมันจะต้องมีเรื่องราวอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนรัก
อ่า ครับ
ผมใช้คำนี้เลย ต้องมีเรื่องราวอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนรักนะครับ นะ อาจต้องคิดอะไรบางอย่างนะครับผม
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้ เขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้หญิงบริหารจัดการเก่ง
อืมต้อง
ชาววันศุกร์นะ Queen of Queen of ครับปัญหาในบ้านนอกบ้านทำได้หมดทุกอย่างนะครับผม
ครับ
และการแข่งขันประมูลงานชิงทุนหรือสมัครงานหรือคิดจะทำอะไรคุณทำคุณทำไปเลย
อ๋อแข่งขันแข่งขันเมื่อไหร่ก็ชนะเมื่อนั้นนะครับ
วันศุกร์เดือนนี้นะ ยังไงก็ชนะ อุปสรรคมีไม่ต้องกลัว
ฮะ
การเงินขาดสภาพคล่องช่วงนี้อันนี้รู้กัน
เป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะเรื่องธรรมชาติ
เรื่องธรรมชาติ ตำแหน่งคนรักนี่คือคนรักเนี่ย
โอ้โหนี่คนเกิดวันศุกร์นี่โชคดีนะ
รับผิดชอบทุกอย่าง หนักใจอะไรทุกอย่างเลย
มีคนมีมีคนรักมาคอยรับผิดชอบปัญหาเอาไปให้
ช่วยแบบช่วยดูแล
ตอนนี้ประประประคับประคองอย่างที่สุดเลย
แต่ปัญหานะคุณให้ระวังการมีปากเสียง
อ๋อ
สำคัญมาก
ครับ
นะแล้วการมีปากเสียงแต่ทุกอย่างการเงินเดี๋ยวมันจะดีอาจารย์มันจะมีทางทางออก
เขาบอกว่าถ้าเกิดเงินดีเนี่ยเดี๋ยวปากเสียงก็หายเองนะ
ทุกอย่าง
ครับ
เงินซื้อได้ <laughs> ทุกอย่าง
<laughs>
นะครับ
ครับ
<coughs> และใจตอนนี้อยากจะทำงานหรือหาเงินอยากจะทำอะไรบางอย่างเหมือนอยากจะลุย
ลงหลักปักฐานอันนี้อ่านะ
ใช่ แต่คุณเหมือนต้องสู้เนาะสไตล์คนที่ออกรบสงคราม
ครับก็ดูผ้าพันหัวตรงนั้นเลยฮะ
เหมือนแพ้ เหมือนแพ้แล้วก็ยัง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 ต้องสู้ต่อ
เนี่ย ผ้าพันหัวไว้ตลอดเวลาก็ยังสู้นะ
ต้องสู้ต่อนะ
ครับ
มาเมื่อกี้ชาววันศุกร์อยู่ได้อะไรบ้าง
โชคลาภทางโชคลาภการเงินนะครับ
<coughs> โชคลาภการเงินและอะไรอีกอย่างหนึ่ง
เอาโชคลาภเรื่องหนึ่งการเงินเรื่องหนึ่งเลยซอยย่อยเลยลุยแหลกตัวนี้เลยครับ
โอเค ได้ครับ
ดูซิว่าการเงินจะเป็นยังไงแล้ว เออไม่ได้มันต้องการโชคลาภกับการเงินเลยนะอ่าเอาสองเรื่องแยกกันนะจริงๆแล้วที่ให้ดูแยกกันเพื่อจะให้เห็นครับว่าถ้าเกิดดูดวงส่วนตัวกับดรเทมเนี่ยเราเจาะลึกแบบนี้เลยครับเรื่องการเงินก็การเงินเรื่องโชคลาภก็โชคลาภ
ครับ โอเค
เจาะลึกลงไปอีกก็ได้ครับว่าเอาโชคลาภระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
อืม
นะคือการเงินระยะสั้นระยะกลางระยะยาวก็ถามที่ดรเทมได้ดูส่วนตัวเลยที่ไลฟ์เชียลก็ได้นะครับ เอ่อ อะไรนะ YouTube ก็ได้ TikTok ก็ได้นะครับมีทุกครบครบทุกช่องทาง
ครับ TikTok เราเอาไป ครับผมอ่ะ
พิมพ์คำว่าดรเทม Tarot Card เท่านั้นเอง
ถูกต้องครับอาจารย์
นะครับแล้วค่าดูตลอดเดือนตั้งแต่วันที่เก้ากันยาเก้ากันยาไปถึงสิ้นเดือนกันยาเนี่ยในเดือนเกิดของท่านอาจารย์นะครับ
กันยาวันที่เก้า
ก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทตามวันวันเกิดของอาจารย์
ใช่ซึ่งปกติเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าบาทเพราะว่าหนึ่งวันเกิดผม
ครับ
สองเป็นวันครบรอบในการเปิดตัวในการดูดวงของผมด้วยเพื่อเป็นการตอบแทนลูกดวงที่เคยดูดวงกับผม
อ่า ครับ
แล้วก็คนที่ยังไม่เคยดูดวงหรือเพิ่งจะเริ่มดูหรือจะอะไร
มาดูเลยแม่นจริงๆนะครับแม่นจริงๆไม่ใช่เป็นพิธีกรแล้วอวยนะไม่ใช่พิธีกรแล้วอวยแม่นจริงๆครับแม่นจริงๆ
นะครับ จะได้หาคำตอบกัน ขอบคุณครับอาจารย์ คือคุณจะอยู่มุมไหนของโลก จะอยู่ต่างประเทศหรืออะไรก็ตามวิดีโอคอลสามารถใช้ไลน์สื่อสาร
ภาษาไม่ใช่สาระสำคัญเพราะดรเทมพูดได้ทุกภาษาครับตราบเท่าที่คุณฟังรู้เรื่อง
<laughs> โอเคครับผมอ่ะตั้งจิตไปพร้อมกันนะครับ
<laughs> นะครับ ครับนะฮะเรื่อง
เรื่องของ
การเงิน
การเงินสำหรับชาววันศุกร์ครับ
ครับ การการดูเจาะลึกนะครับดรเทมจะเลือกไพ่จาก จิตของผู้ที่สอบถามนะครับ นะครับขึ้นมาเจ็ดใบนะครับ นะฮะตอนนี้ดรเทมเลือกครบแล้วนะครับ
เงินเพียบอาจารย์
เงินเพียบนะฮะ
ไม่ต้องห่วง
อยู่ข้างบนเกือบหมดเลยนะครับอ่า
ช่วงนี้คุณอาจจะหัวร้อนหน่อยเรื่องการเรื่องการเงิน
ครับ
อาจจะหัวร้อนอาจจะคิดหนักกังวลใจเอ๊ะมันไม่เป็นไปดังหวังไม่เห็นไปเป็นไปตามที่เราต้องการ
อ่า
เพราะคุณเป็นคนมีความคิดไงรู้ว่าทุกอย่างจะออกมาหนึ่งสองสามสี่ยังไง คุณเลยคิดเรื่องการเงินมีหลายอย่างที่คุณอยากจะเริ่มทำ
ครับ
อยากจะทำหลายหลายหลายสิ่ง
อยากทำนี่ได้ทำไหม
ได้ครับอาจารย์
อ๋อได้ทำหลายๆสิ่ง
เข้าใจคุณอยากจะโยกย้ายอะไรบางอย่างโยกย้ายที่อยู่อาศัยโยกย้ายที่ทำงานเริ่มงานใหม่หรืออะไรบางอย่างอยากจะโยกย้าย
ครับ
ไม่ต้องห่วง ไปเลย
ไปเลยนะฮะ
เงินมา
อ่าไปที่ไหนที่มีเงินก็ไปเลย
ที่ไหนไม่เงินลุยไม่ต้องคิดมากนะครับแล้วยังไม่จบมีการโครงการที่อยากจะเริ่มต้นใหม่โปรเจกต์ใหม่และการเดินทางไปต่างประเทศ
ครับ ครับ ฮะ อ๋อ
ถือไม้เท้าเลย นะครับ
อันนี้เป็นไม้เท้า
ไปเลยคุณอยากทำเพื่อครอบครัว
ครับ
ครอบครัวที่มั่นคง เนี่ย ไพ่ครอบครัวขึ้น
ครอบครัวก็มั่นคงด้วยนะครับอ่า
Ten of Cups ให้พึ่งสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ขอเลย ท่านจะเป็นคนช่วย
ฮะ
ใครบูชาพระพิฆเนศอยู่แล้ว พระแม่อุมาหรืออะไรก็ตามนะ
หนุมานนะครับ
อะไรก็ตาม
พระพรหม นะครับพญาครุฑนะได้หมดเลย
ให้ตั้งจิตและให้ขอท่านนะช่วงที่ยำยากวิกฤตอย่างเงี้ย
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคอยช่วยเหลือและเมตตาเป็นอีกทางหนึ่ง ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครับ
แต่เชื่อไว้ก็ดี
เพราะพวกเราก็เชื่อ
เพราะเราก็เชื่อ เพราะผมเชื่อว่าการที่จะดูอะไรแม่นๆหรืออะไรก็อะไรก็ตาม
<laughs> ครับ
ถ้าเราได้ทำบุญสร้างบุญบารมีขอบคุณเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างมันจะสำเร็จ
คนบางคนนะอาจารย์เขาบอกว่าพึ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องโชคลาภแต่จริงๆอ่ะพึ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องการเงินสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องการเงินอ่ะยิ่งใหญ่กว่าอีก
ถูกต้อง
เนาะโชคลาภเนี่ยมีแค่ประเดี๋ยวประดาวแต่ถ้าเกิดคุณใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยทางด้านการเงินเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ยั่งยืนนะครับครับครับ
ถูกต้องครับ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะเรื่องการเงินเดี๋ยวคุณจะดีขึ้น
อ่า ครับ
คุณจะมี movement หรือการจะไปเริ่มอะไรใหม่ โปรเจกต์ใหม่หรือทำอะไรใหม่บางอย่างด้วย
อืมนะครับดีเลยครับคนเกิดวันศุกร์เรื่องการเงินดีมาดูโชคลาภกัน
นะครับ อ่าโชคลาภชาววันศุกร์นะครับ
มาดูโชคลาภเลยเอา
คนวันศุกร์ตั้งจิตไปพร้อมกันนะ
เอากี่ตัวนะพอดีพอดีไพ่ไพ่ของอาจารย์ดรเทมไม่มีตัวเลขซะด้วยหาเอาเองนะครับ
อ่าซื้อมาที่มือนะครับ
นะฮะแต่ถ้าอยากได้ตัวเลขก็ด็อกอาจารย์บุญนะอาจารย์บุญ
มีโชคลาภนะ
เข้าห้องหวยอาจารย์บุญนะครับมีตัวเลขเลยนะฮะ เรื่องโชคลาภนะครับดรเทมก็จะเลือกไพ่ขึ้นมาเจ็ดใบนะครับ สำหรับคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนกันยายนดูซิว่าจะมีโชคลาภ อย่างที่คาดหวังกันไหมนะครับคุณสุรารักษ์ครับ ดูท่าทางเลขจะไม่มานะ
เลขไม่มาแต่ต้องสู้ด้วยตัวเอง
<laughs>
ช่วงนี้นะครับ คุณต้องทำงานทำอะไรต้องลุยต้องสู้ด้วยตัวเอง ต้องหมุนเงินช่วงนี้
โชคลาภมาจากการทำงานนะครับมาจากหยาดเหงื่อครับไม่ได้มาจากการลุ้น
คิดซะว่ามีงานทำแล้วได้เงินเข้า ช่วงนี้ห้อยหัวคิดคิดไม่ตก
อ่า ครับ
โชคลาภนะครับ มันยังมันยังไม่ขึ้นเลย แล้วก็เหมือนอยากคืออยากจะนอนนิ่งๆ ไม่อยากคิดอะไร
นอนฝันนอนฝันเลขก็ยังไม่มา
ไปฝันเลขเอานะครับยังนะครับ
ฮะ นอนฝันเลขก็ยังไม่มา
แต่ คุณจะหาเงินได้ด้วยตัวคุณเอง
อ๋อ
คิดว่าเป็นโชคลาภในทางอ้อม คุณจะมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่ โปรเจกต์ใหม่
ฮะ
เริ่มต้นใหม่ หรือทำอะไรใหม่ ตั้งแต่สองคนขึ้นไป
ครับ
เดินทางไปต่างประเทศ ตอนนี้คนเดินทางไปต่างประเทศเยอะนะอาจารย์
มันไม่ได้เดินมานานไง
เหมือนคนก็อยากจะออกเอออยากจะไปเริ่มอะไรให่ม่ๆ
<laughs> ใช ใช่
นะครับ
นะครับ
ฉะนั้นคือชาววันศุกร์โชคลาภอาจจะมีบ้าง แต่ไม่ได้เปรี้ยง
โชคลาภมาจากการทำงาน
ถูก
นะโชคลาภมาจากการทำงาน
ดังนั้นซะมากกว่า นะครับ
ครับ